2 วิธีเช็คคอมมิชชั่นจาก Lazada Affiliate Program เช็คก่อนที่จะโปรโมทฟรีไม่ได้รับคอมมิชชั่น สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ช่องผมก็จะรวบรวมเทคนิคการทำตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มเสริมที่สามารถหารายได้เสริมได้บนโลกออนไลน์ได้มารวมไว้ที่นี่นะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆ เพื่อนๆได้ไปปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนๆได้นะครับ โอเค เอามาเริ่มกันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ หลายท่านถามเข้ามาว่าเราจะเช็คยังไงว่าเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นจากสินค้าที่เราเอาไปโปรโมทนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คมันจะเช็คได้ 2 แบบ คือจากตัวของนะครับ จากเว็บไซต์ ascent.lazada.co.th หรือ จากนะครับ lazada.co.th ซึ่งเนี่ยคือสินค้าที่เราจะเอามาใช้ แต่เวลาเราจะเช็คนะครับ เวลาเราจะเช็คเราจะเอามาเช็คในนี้ ใน AdSense ก่อนที่จะเอาไปโปรโมท นะครับ ก่อนที่จะเอาไปโปรโมทอย่างนี้นะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะครับ ทีนี้ อย่างนี้ เวลาที่เราจะเช็คเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่า สินค้ามันจะมี 2 แบบ คอมมิชชั่นที่เราจะได้รับเนี่ยจะมี 2 แบบไม่ใช่สินค้า คอมมิชชั่นที่เราจะได้รับมี 2 แบบ คอมมิชชั่นที่เราจะได้รับจากนะครับ จากการที่ลูกค้าซื้อผ่านแอปเนี่ยนะครับ คือเราเช็คได้จากตรงนี้เนี่ยนะครับ จากตรงนี้ ผ่านแอป ซึ่งจะมีราคาอยู่ที่ 1% นะครับ จากแอปอะไร จากแอป Lazada ไงนะครับ จากแอป Lazada เดี๋ยวผมลองวางนะ แป๊บหนึ่งนะครับ คลิกมา อันนี้น่าจะเป็นสินค้านะครับ ก็คือจากเนี่ย จากตัวของ Lazada นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็น 1% 2% 3% ถูกต้องไหมครับ แค่นั้นเอง เนี่ยมันก็จะได้เป็น 1% แต่ว่าอันนี้คือผมเปิดในเว็บนะ ในเว็บ แต่ว่ามันจะมีแอปใช่ไหมครับ ที่เราเปิดในมือถือ โอเคไหมอ่ะนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราจะได้รับก็คือ 1% ทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโบนัสที่เราได้มาจาก การที่เราไปทำ get link ใช่ไหม ไปทำ get link พอเรา get link ออกมาแล้วเนี่ย ที่ผมสอนทำ root link มา ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องของการทำ root link นะครับ ก็ไปดูเรื่องของการทำ root link ได้ นะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็คือการที่เราทำ root link เนี่ย เราจะได้คอมมิชชั่นเพิ่มจากร้านค้า จากร้านค้ายังไง ก็คือนี่ครับ มาเช็ค มากดดูตรง bonus offer นะครับ bonus offer ปุ๊บ เช็คกดขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะได้คอมมิชชั่น นะครับ จากร้านค้าด้วย เนี่ย มันจะมีโบนัสที่เขาเขียนว่าโบนัสนะครับ commission rate อันนี้มันจะมาจากร้านค้า เขาจะให้เราเพิ่มเห็นไหม 10% อย่างเงี้ย 5% 5% อย่างเงี้ย ซึ่งเราเอาไปโปรโมทได้ แล้วเราจะได้คอมมิชชั่นคืนกลับมา เราจะได้คอมมิชชั่นคืนกลับมานะครับ อันนี้เป็นโบนัส offer แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราจะได้รับก็คือเป็นตัวโบนัสจาก product linking นะครับ ก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงโบนัส product link ตรงนี้นะครับอ่ะลองกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีสินค้าให้เราโปรโมทเราก็สามารถเนี่ยจะคัดลอกไปได้เลยเนี่ย1%อะไรเงี้ยมี 4% 5%สมมติเราอยากขายตัวอันนี้เนี่ย ตู้เย็นเนี่ยอ่ะผมซัมซุงใช่ไหมผมคัดลอกชื่อไว้หน่อยแล้วผม get link นะครับ เพราะมันจะถามให้เราเอาชื่อไปวาง ผมก็กด get กด submit คัดลอกลิงก์แล้วก็เอาลิงก์สินค้าที่ผมอยากได้เนี่ยไปวางปึ๊บอ่ะวางลงไป เราก็จะได้ลิงก์มา ทีนี้เนี่ยตู้เย็นเนี่ยที่เขาบอกตรงนี้เนี่ยคือเท่าไหร่ครับ ก็เนี่ย4%ถูกไหม4%นะครับ4%ของ13,000นะครับ ก็ไปหารเอาแล้วกันนะครับว่า4%นี่คือเท่าไหร่นะครับอ่ะก็จะได้ประมาณ 500 บาทนะถ้าเราขายตู้เย็นตรงนี้ได้เนี่ยเราได้คอมมิชชั่นเท่านี้เห็นไหมเราก็คำนวณออกมานะครับ อันนี้คือการที่เราเข้ามาเช็คนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะที่เราเช็คจากตัว AdSense นะครับจาก adsense.co.th ทีนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเพื่อนๆที่เข้ามาเอาสินค้าที่อยู่ในตัว lazada.co.th นะครับ ซึ่งใน lazada.co.th เนี่ยเราไม่สามารถเช็คคอมมิชชั่นได้นะครับ ว่าคอมมิชชั่นที่เราใช้จะขายเนี่ยเราได้ค่าคอมเท่าไหร่นะครับ ผมไม่แนะนำให้โปรโมตตัว flash sale นะ เพราะว่ามันไม่มีมันได้คอมมิชชั่นน้อยนะครับ หรือไม่ได้คอมมิชชั่นเลยทีนี้เราอยากโปรโมทอะไร สมมุติว่าผมอยากโปรโมทรถไฟฟ้า เอาคันนี้แล้วกัน คันไหนดี เอารถไฟฟ้าคันนี้อ่ะผมเอารถไฟฟ้าก่อนผมจิ้มไปที่รถไฟฟ้านะครับ คันนี้นะ15,000เนี่ยนะครับ ผมอยากรู้ว่ารถคันนี้เนี่ย ผมจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ ผมก็จะคัดลอกเอาชื่อแรกของเขาเนี่ยแหละ เอาประมาณนี้ เอาแค่มาแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวลองไปเช็คดูซิว่าในนี้มันจะมีไหมเนี่ยเช็คจากโบนัส Product Link เลยนะครับว่ามีไหม แล้วก็ search ไป เอามาวางแล้ว search ไม่มีเห็นไหม ไม่มี ถามว่าเราไปโปรโมทได้ไหม โปรโมทได้ครับ แต่เราจะได้แค่1%เราจะได้แค่1%ถูกไหม เพราะว่าถ้าเขาซื้อผ่านแอป ซื้อผ่านแอปต้องซื้อผ่านแอปเท่านั้นด้วยนะครับ เราจะได้1% 1%ก็เท่าไหร่1501%จากเท่าไหร่1 15290นะครับ คูณกับ 1%ใช่ไหมเนี่ยนะครับ100กว่าบาท น้อยไหม น้อยนะ เราได้แค่1%เองครับ เพราะเขาซื้อจากแอปไง เขาซื้อจากแอปแต่ว่าในนี้มันไม่มีถ้าเราเอาชื่อเต็มๆไป search ล่ะขึ้นไหม ผมใช้วิธี search แบบนี้เลยนะครับเพราะอย่างน้อยเราจะได้ไม่โปรโมทเนี่ยมันไม่มีนะครับเพราะไม่มีผมก็จะไม่โปรโมทนะ ผมก็ย้อนลงมาผมไม่โปรโมทนะครับเพราะว่าเหมือนเราได้ค่าคอมมิชชั่นนิดเดียวอ่ะมันน้อย เราอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆสมมุติว่า เราลองรถคันนี้คันเดิมไหมคันเดิมไม่เอา ผมลองเอาตู้เย็นตัวนี้ตู้เย็นตัวนี้นะเอาตัวไหนดีตู้เย็นตัวนี้ตัวนี้ได้อะไร ถ้าผมอยากขายตู้เย็น สมมุตินะ ผมคัดลอกชื่อ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะเพราะว่าถ้ามันมีในนี้ ถ้ามันมีชื่อในนี้มันก็จะต้องมี อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันเข้าใจป่ะครับ ไม่มีเห็นไหมเนี่ยผมก็ขายผมก็ไม่ขายเห็นปะคือพอไม่มีเราไม่ขายเพราะว่าขายไปเราก็ไม่ได้คอมไงเห็นไหม เนี่ยเราลองตัวนี้ซิ4ประตูเนี่ย เช็คทุกครั้งนะครับ ผมอยากให้เพื่อนเช็คก่อนทุกครั้งไม่ใช่ว่าเอ้ยตัวนี้มันจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่วะหรือว่าเราสายขายเราอยากขายเว้ย เห็นแล้วมันสวยดีอะไรเงี้ย เนี่ยไม่มีเราลองมา search แบบนี้ดูนะตู้เย็น4ประตูดูซิมีไหม ถ้าใครอยากขายตู้เย็นเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมี ไหมหรือซัมซุงตัวนี้เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะมีคอมมิชชั่นขึ้นมามี 8% เนี่ย สูงสุดน่าจะเป็น 8% นะถ้าที่ผมดูตู้เย็นนะครับเนี่ย 8% เนี่ยถ้าใครอยากขายตู้เย็นเพื่อนๆเข้าไปขายเลยแต่ก่อนจะขายเนี่ย เช็คสักนิดนึงว่าร้านค้าของเขาเนี่ยนะครับ เป็นยังไงเนี่ยเช็คดูเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าร้านค้าของเขาเนี่ย 96% เนี่ยถือว่าเป็นร้านค้าที่คะแนนร้านค้าดีใช่ไหมครับเนี่ยการจัดส่งตรงเวลาอย่างเงี้ยโอ้90 กว่าหมดเลยเนี่ยถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเค ถ้าต่ำกว่า50ต่ำกว่า90ได้ไหมได้ครับเพียงแต่ว่าเราจะเลือกขายอะไรเดี๋ยวเราลองดูตรงนี้นะเนี่ยผมอยากรู้ว่าอันนี้มันจะมีให้เราขายไหมนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าฝนก็จะตกเน็ตพอฝนจะตกทีไรนะเน็ตช้าทุกทีนะครับ ปึ๊บ ลองค้นหาดูมีเอ้ามีด้วย ในคอมต้อง 8% เนี่ย 8% เนี่ยครับถูกปะ คอมมิชชั่น 8% เยอะมากนะน้ำยาบ้วนปากเนี่ย เท่าไหร่นะ239คูณกับ 8% 19 บาทเนี่ย เพื่อนๆเยอะนะครับ19 บาทเนี่ย ถูกไหม19 บาทนะเพื่อนขายสัก100รายได้สัก10รายการก็190แล้วถ้าขายได้100รายการก็เท่าไหร่ล่ะอู้เยอะนะบางทีบางอย่างเนี่ย คอมมิชชั่นมันอาจจะขายได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องเลือกเราต้องลองดูว่าเราอยู่ในกลุ่มโซนไหน ลองดูอันนี้ แผ่นพับมียาสีฟันคองเกตลองดูซินะครับบางคนบอกเฮ้ยเอาไอ้พวกนี้ไปโปรโมทขายได้ไหมได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเราต้องดูว่าเราได้คอมมิชชั่นหรือเปล่าลองดูนะลองดูนะ เพราะว่ามันเนี่ย79 บาทเนี่ย แล้วมันมีเราจะได้คอมมิชชั่นไหมดูนะดูนะครับถ้ามีก็คือโอเคแต่ถ้าไม่มีมีแล้วเพื่อนๆดูนะ12% ยาสีบ้ายาสีฟันบ้าอะไรให้ 12% 79 76 บาทนะครับคูณ 12% 9 บาท ได้ต้อง9 บาท คุณพระนะ เยอะนะครับเนี่ยบางทีเราก็ไม่คิดว่าไอ้ของถูกๆมันจะมีให้เราเลือกคือมันก็ไม่ได้มีให้เราเลือกขายหมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลองเล่นดูนะครับ มีอะไรอีกอะ ถ้าเราอยากไปดูเรื่องของพวกสุขภาพคือเรามาเลือกสินค้าจากตรงนี้ได้อะดูจากมือถือนะสมมุติว่าโทรศัพท์มือถืออะสมมติเราอยากขายโทรศัพท์มือถือ เราก็มาเลือกเอา มีไหม iPhone 10 13 มียัง มีไหมครับ เราลองเลือกกลุ่ม iPhone มีไหม Apple อ่ะ เราเลือกดูกลุ่ม Apple นะมีไหม Apple มีมาแล้วนะครับiPhone 11 11 11 12 iPhone 13 ยังไม่น่าจะมานะครับ นี่ก็คือกลุ่ม iPhone 12 สมมุติว่าเราจะขาย iPhone 12 เนี่ยมันยังไม่มานะครับอันนี้ยังเป็น 12 อยู่ อ๋อ10 13 มันเข้าพรุ่งนี้เนาะนะครับอ่ะ สมมุติว่าเราอยากขาย ตัวนี้แล้วกันเนี่ยนะครับ iPhone 10 ผมเอา 12 ดีกว่าอ่ะ iPhone 12 ตัวนี้นะครับมินินะอันนี้เป็นมินิเราลองดูได้ว่าถ้าเราเอามา search ในนี้นะครับ iPhone 12 mini เนี่ย จะได้ราคาเท่าไหร่จะมีให้เราขายไหมโอ้เยอะเลย มันขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจะเลือกถูกได้ยังไงอะนะครับคือมันไม่ได้บอกว่า ชื่ออะไรเห็นไหมครับ ก็ต้องไปนั่งดูรูปอีก เนี่ยนะครับก็ต้องไปนั่งดูรูปอีกเอาไม่มีด้วยนะครับ ก็ลำบากนิดนึงนะถ้าเกิดว่าอันนี้มันอยู่ในอ๋อมันอยู่ใน Lazada Mall นะครับ Apple 12 Pro ลองดูตัวนี้ที่ Pro Max นะครับ 12 Pro Max มีไหมนะครับ ก็เยอะอีกนะครับ ต้องไปเอาชื่อมาเต็มๆแล้วถ้าอย่างนั้นนะครับ12 Pro Max ผ่อน 0% นะ12 Pro Max 0% ดูซิมีไหมไม่มี นั่นแปลว่าเราขายไม่ได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาเช็คนะครับเห็นไหม โอเคไหมนะครับก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับลองมาเล่นดูว่าเอ้ยเราจะเช็คยังไงว่าเราจะได้รับคอมมิชชั่นแต่ถามว่าสินค้าทุกตัวเราโปรโมทเอาไปโปรโมทได้เลยไหมได้เลยนะครับเอาไปโปรโมทได้ทุกตัวเพราะว่าอย่าลืมว่าเรายังได้คอมมิชชั่น 1% จากที่ลูกค้าเนี่ยซื้อผ่านแอปของ Lazada นะครับ ผ่านแอปของ Lazada แต่เราจะไม่ได้คอมมิชชั่นจากร้านค้าแค่นั้นเอง มันจะมี2คอมมิชชั่นใช่ไหมคอมมิชชั่นจากแอปของ Lazada กับคอมมิชชั่นจากร้านค้าเพราะฉะนั้น เพื่อนๆก็ลองดูถ้าเราอยากขายแล้วเราได้คอมมิชชั่น แล้วเราไม่ต้องเสียเวลานะครับก็เนี่ยเข้ามาดูในนี้นะครับ เนี่ยแล้วเราลองเลือกคอมมิชชั่นตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมลองลบตรงนี้ออกแล้วเราลองมาเลือกดูสินค้าที่เราอยากขาย เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกแต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองเห็นไหมสมมุติว่า mobile tablet สมาร์ทโฟน อย่างเงี้ยแม่ก็จะมีครับหรือว่า beauty เนี่ยอ่ะ makeup smart แล้วลองกด search ดู มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มให้เราเลือกขายได้นะครับเห็นไหมเนี่ยกลุ่มมือถือที่เขาให้เราเลือกขายได้มันก็จะมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูแล้วเราอยากขายตัวไหนเราก็เลือกขายเอา อันนี้คือตัวของมือถือ ถ้าเราอยากแต่ว่าเราต้องมาเลือกจากตัว category ในตัวนี้เอาเห็นไหม category ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย mobile tablet สมาร์ทโฟน นะครับแล้วเราก็เลือก search เลยมันก็จะขึ้นสมาร์ทโฟนมาถ้าเป็น mobile tablet mobile tablet แท็บเล็ต ไม่มีให้เราเลือกไหมไม่มี อ่ะลองเป็นแท็บเล็ตสิแล้วก็กดค้นหา อ่ะก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกอย่างเงี้ยแล้วโซน beauty ล่ะสมมุติว่าเป็น beauty กด beauty ก่อนนะแล้วก็เอาเมาส์ลาก มาที่ makeup อ่ะ skincare skincare นะเราเลือกมา skincare แล้วกด search ครับ อย่างนี้ก็ได้ไหมเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาให้เราแล้วเราอยากโปรโมทอะไรโปรโมทเลยไหม 12% 20% เนี่ย เจลล้างหน้าเนี่ยนะครับ10 20% ก็79 บาท79คูณ 20% ก็12 บาทใช่ไหมก็เยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกทำตลาดได้หมดนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งวิธีนะที่ผมใช้เช็คนะครับแล้วก็ไปหาข้อมูลมาเอามาบอกเพื่อนเผื่อว่าเพื่อนๆทำตลาดแล้วอยากได้เงินเนาะเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะๆนะครับเราก็มาดู ข้อมูลในนี้นะครับว่าเอ้ยถ้าเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะนะครับ วิธีการก็คืออ่ะผมลบตรงนี้ก่อนนี่มาเลือกตรงนี้เลยถ้าเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะๆสมมุติว่าเอาอยากได้สัก 30% ขึ้นไป อ่ะเราลองเลือกดู 30% ขึ้นไปนะครับ เนี่ยมันก็จะมีขึ้นมา เห็นไหมนี่คือคอมมิชชั่นที่เราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะๆนะครับ 30% ขึ้นไปเนี่ย เราก็มาเลือกจากตรงนี้ได้เนี่ยมี 40% สมมุติว่าเราเลือก 50 ล่ะ เราดู 50 นะ อย่างเงี้ยก็ search 50 ไป นะครับแล้วเราลองไปดูว่าไอ้50เนี่ยเราบอกเอ้ยเราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะอีก 50 แล้วเนี่ย เราอยากได้ hot คำว่า hot ก็คือสินค้ากำลังกระแสมันไม่มีเห็นไหม50อ่ะ40มีไหมลองดูนะลองดู เราอยากได้คอมมิชชั่นเยอะเราก็ต้องเลือกครับเนี่ย มี เนี่ยมี2ตัวนี้เห็นไหมฝักบัวเกาหลีฝักบัวก็คือฝักบัวอาบน้ำ อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีนี้อ่ะสมมุติ 30% ละอาจจะมีเยอะหน่อยอ่ะ มีไหมไม่มีเห็นไหมเนี่ย มันจะมีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ 20% อันนี้จะเป็น hot นะ เนี่ยไม่มี นะครับ ตัวนี้ High Commission ถ้าเราเลือกที่ 80เห็นไหมมันก็จะมีอันนี้สูงขึ้นมาเลยเห็นไหม High Commission นะครับ ไม่ต้องไปเลือกเลยเพราะมันจะเลือกมาให้เราเลยครับอันไหนสูงสุดไล่เรียงมา เนี่ย เราก็อยากขายตัวไหนเราเอาไปโปรโมทเลยครับส่วนใหญ่สกินแคร์จะได้ราคาเยอะได้คอมมิชชั่นสูงไหมเนี่ย ได้คอมมิชชั่นเยอะมากนะครับเราก็อาจจะไปขายพวกสกินแคร์ เนี่ย นะครับได้หมดนะโอเคไหมอันนี้คือวิธีการเช็คค่าคอมมิชชั่นนะครับ เนาะโอเคก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาการสร้างรายได้เพิ่มจากการทำตัว Lazada Affiliate นะครับโปรแกรมซึ่งก็ทำฟรีมีคนซื้อเราได้คอมมิชชั่นแต่อาจจะรอนานหน่อยนะครับอาจจะรอประมาณ 45 วันถึง 60 วันประมาณนั้นแต่ว่าทำฟรีครับทำไปเถอะถ้าเราทำยิ่งเรามีคอมมิชชั่นเยอะๆเราก็ได้เงินเยอะนะครับเป็นอีกช่องทางในยุคนี้แล้วกันก็เหมือนเดิมครับก่อนจะจบการบรรยายก็ฝากเพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้เวลาที่มีวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆได้ปรับใช้กับธุรกิจของเพื่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ